สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้เนาะป้าอ้อยก็มาพบกับชาว YouTube ของเราเหมือนเดิมเพื่อนๆทุกคน พี่ป้านาอา วันนี้ป้าอ้อยก็จะพามาดูมาดูบอนซี่ที่ที่ผ้าชิ้นที่แบบเมื่อวานคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ป้าอ้อยบอกว่าผ้าแบบนี้ลองผ้าผ้าดูลองทำดูว่า มันมัน เอาหัวบอดมาทิ้งไว้อะแล้วก็ผ้าแล้วก็แบบว่า ยางมันจะได้มากัดเวลาเราถ้าเกิดเราไปผ้าแบบที่เราเคยทำกันล้างหัวให้สะอาดแล้วก็ผ้าล้างไล่ๆน้ำเพื่อให้ยางมันให้เนาะเมื่อที่ป้าอ้อยเคยทำมาแต่ก่อนอะแล้วมันคันไงแต่นี้ก็เลยลองทำแบบที่ป้าอ้อยบอกเมื่อวานคลิปต่อเนื่อง แล้วว่าพ่นมาออกมาจะเป็นแบบไหนนี่ แต่มันก็จะช้าหน่อยเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ นี่เห็นปะ อันนี้อันนี้คือรวยล้นฟ้ามันก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะจ๊ะแต่มันจะช้าหน่อยมัน อันนี้ป้าอ้อยผ้าตั้งแต่ ตั้งแต่อันนี้นะสามสิบสามสิบสิงห้าเนี่ยเพิ่งจะขึ้นเนี่ยสามสิบสิงห้าตั้งไว้เฉยๆเลยอันนี้รวยล้นฟ้า แล้วทำไมมันมันมันขึ้นช้าเห็นปะแต่มันก็ขึ้นเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้ว กี่เดือนเนาะเดี๋ยวนับก่อนสิงห้ากับกันยากันยาตุลาตุลาเกือบพฤศจิกาอันนี้ซ่องเดือนกว่าเลยเนี่ยอันนี้รวยล้นฟ้าผ้าพร้อมกับพวก พวกเท้าลัดเตียน ผ้าชุดพวกรัศมีเงินอะรัศมีเงินมาแล้วรวยล้นฟ้าเนี่ยเพิ่งจะขึ้นขนาดนี้ อันนี้มิ่งมิ่งมหามงคล กับไอ้นี้อันนี้ผ้าที่ล่างอีกเนี่ยขึ้นแหละเห็นปะ อันนี้ผ้าเมื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่ไม่ได้เขียนวันที่แต่จำได้ว่าผ้าที่ล่างนี่ไงเพราะว่ามันมี มันมีไอเนี้ยพายจันนี่ไงเห็นปะพายจัน พายจันป้าอ้อยเพิ่งจะเอามาทำคลิปให้พี่ป้าน้าอาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดแล้วนี่ก็ขึ้นแล้วนี่มิ่งมงคลนี่ซ่องต้นแล้วขึ้นมาเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้ดูต้นนะ ถ้าเราผ้าแล้วไม่ได้ใส่แบบว่ากล้องไม่ถึงว่ากล้องอะนะกล้องอบกล้องอะไรอะมันจะต้นใหญ่เดี๋ยวป้าอ้อยจะดึงให้ดู อึ๊บนี่ เนี่ยลำต้นจะพิษกันเลยเนี่ยผ้าเห็นปะเนี่ยต้นมันก็จะใหญ่เห็นไหมต้นใหญ่กว่าการขัดตันบ้านอีกนี่เห็นปะ เออแต่ถ้าเกิดเราผ้าในกล้องอะแบบที่ที่ผ้ากันแบบนั้นๆอะชิ้นเล็กๆอะไรนั่นอะมันก็จะเป็นเส้นกระตีดเดี๋ยวเท่าเส้นได้ที่เขาเรียกกันทั่วงอกนี่นี่เขาบอกไอ้นี่คือชิ้นผ้านี่ขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นปะเดี๋ยวฟังอย่างก้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้ายลงกระถางสี่นิ้ว นี่คือมิ้งมาห้ามงคลแล้วก็การซี่ซ้วยเนี่ยมันก็จะแข็งแรงแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมผ้าแบบป้าอ้อยนะ แล้วก็ผ้าแบบว่าเอาหัวมาทิ้งไว้แบบสักนั่นแหละแล้วแต่สามวันห้าวันเจ็ดวันครึ่งเดือนก็ได้แล้วก็มาผ้าผ้าแล้วก็พึ่งไว้ให้ยางมันแห้งของมันไปด้วยตัวเองของมันนั่นแหละ แล้วพอมันแห้งเสร็จแล้วก็เอามานั้นไม่ต้องไปล้างน้ำไม่ต้องอะไรเลยนะทำแบบเมื่อวานตามที่ป้าอ้อยนั้นเลยนี่พ่นออกมา จะขึ้นช้าขึ้นไหวแต่ก็ขึ้นนี่อันนี้ขึ้นอันนี้ผ้าตั้งแต่สามสิบสิงหา สองเดือนกว่าอันนี้เดือนกว่าๆพออันนี้ผ้าที่ร่างนานเลยคุณจะผ้าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนี่เนาะเพราะฉะนั้นป้าอ้อยทำจริงขึ้นจริงแล้วก็ใช้ได้พ้นจริงก็เลยเอามาแบ่งปันความรู้กับพี่ป้าน้าอานะจ๊ะ สำหรับคนที่อยากจะขยายบอนซี่แบบผ้าชิ้นแล้วขึ้นมาก็แดงแป๊ะๆเลยนะไม่ต้องมามีเขี้ยวมีเขี้ยวแล้วก็มากัดซี่ เนาะโอ๊ยเจ็บหัวเข่าเดี๋ยว ชนเก้าอี้มา วันนี้เดี๋ยวเราก็มาค่ายบอนซี่ต่อ วันนี้ก็จะมีกระถางละหนึ่งร้อยสามสิบและหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมเนาะนะจ๊ะอ่าใครที่ชอบต้นไหนสนใจต้นไหนก็สามารถสั่งป้าอ้อยได้ ต้นนี้อัศกรรมอัศกรรมรามาซูนอันนี้มีซ้ำซ้ำต้นเลย อัศกรรมรามาซูนเป็นบอนใบยาวนะจ๊ะมีหูใต้ใบเยอะๆใบก็จะออกเป็นสีเทาๆอ่าพอแก่แล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูสีขาวสีแดงประมาณนั้นนี่อัศกรรมอัศกรรมต้นนี้ป้าอ้อยกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อย เดี๋ยวดูต้นก่อน หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่มีสามต้นจะหนึ่งร้อยสามสิบบาทอัศกรรมรามาซูน สามต้นนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้เท้าฮิรันพนาซูนนี่อันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท้าฮิรันพนาซูนนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาท โอ้โหประกมแล้วปวดร่างวะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทโอ๊ย อันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นบอนป้ายบอนด่างเนี้ยป้าอ้อยบอกว่าก็เอามาค่ายไล่แล้วแต่มันจำชื่อไม่ได้เนี่ยจำได้วันนี้ยิ่งแก้ยิ่งชัดยิ่งสวย มันจะอยู่ใน เซตที่หมื่นล้านพันละมันไม่ใช่ยักษ์หรอกวันนั้นบอกยักษ์ผิด มันจะอยู่คล้ายๆกับไอเนี้ย อะไรอะ ซับ สมบัติเศรษสมบัติเศรษฐีอะไรวะ ซับสยามอะแล้วมันก็จะมีอะไรอะซับสยามสมบัติสมบัติอะไรวะนั่นแหละเนี่ยตระกูลนั้นเลยเนี่ยต้นเนี้ยแต่มันจำชื่อไม่ได้เนี่ยเห็นปะจ๊ะ นี่หนึ่งต้นและอันเนี้ยอะไรไม่รู้เคี้ยวๆมีหู้ใต้ใบด้วย <laughs> ป้าอ้อยปลูกรวมกันไม่รู้อะไรอันเนี้ย เออมันนั่นแหละแล้วมันเนียบๆอะไรวะ ต้นนี้ มีหูใต้ใบใบเขียวๆต้นก็เขียวไม่รู้แต่อันเนี้ยใช้สมบัติ ไม่ใช่สมบัติสยามสมบัติสยามมันจะซี่ข้าวแต่อันเนี้ยมันเป็นอันเนี้ยไม่รู้ว่า เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านสักอย่างเอาที่จำชื่อไม่ได้แล้วกันนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาท สวยนะก็บอกอ้อยบอกเลยมันสวย อันนี้โชคล้ำซ้ำอันนี้แม่และลูกนี่โชคล้ำซ้ำ ตอนก้านไม้ไหม้จะเป็นซี่เรื่องแล้วพอน้ำก็จะเป็นซี่ชมพู ถ้าจำไม่ผิดหรือจะเป็นซี่ชมพูก้อนแล้วก็มาซี่เรื่องมารู้เนาะแต่มันด่างทั้งหมดนะเนี่ยใช่ไหม มันฮาร์ปนะมันด่างนะจ๊ะนี่มีลูกหนึ่งต้นแม่และลูกหนึ่งร้อยสามสิบบาทโชคล้ำซ้ำต่อไปนางมนโท นางมณโฑนี่ป้าอ้อยค่ายที่มีซ้ำต้นมีซ้ำต้นนี่หนึ่งสองสาม แต่ว่ามันยุบแล้วมันโผล่นางมณโฑนี่ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะนางมณโฑเอาไว้ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้อันนี้ซี่เทพารักษ์ซี่เทพารักษ์อันนี้ก็มีซ้ำต้น ซ้ำต้นเหมือนกันซี่เทพารักษ์นี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่มันมีซ้ำต้นนะเนี่ยซ้ำต้นต้นนี้ตัดทิ้งไปนะใบมันไม่สวยก็เลยเลือกซ่องต้นซ้ำใบ อันนี้ อันนี้พรเจ้าซั่ว นี่ พรเจ้าซั่ว อันนี้เมื่อป้าอ้อยจะ ผ้าหรือเปล่าวะไม่ได้ผ้าแต่อันนี้มีซ้ำต้นหรือมันยุบหรือกระโพดนี่นะพรเจ้าซั่วนี่ อันนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่กำลังขึ้นไหมนะจ๊ะไม่ใช่ว่าขึ้นมานานแล้วเดี๋ยวเขียนให้อันนี้พรเจ้าซั่ว หนึ่งร้อยสามสิบบาท พร เจ้าซั่ว มันจะป้ายเรื่องป้ายแดง ป้ายชมพูนี่แหละ เออพรเจ้าซั่วเนี่ยอันนี้ป้ายทุกซี่ทุกซี่เลยมีซ้ำต้นนะจ๊ะอันนี้บอลยุบแล้วเพิ่งโพ่นะพรเจ้าซั่วนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบใส่ถาดนี้ไว้ก่อน อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเท้าอัศกรรมนี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆ ปอยจะค่ายผิดเนี่ยเท้าอัศกรรมต้นแรกอะหนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะขอโทษที ขอโทษจริงๆนี่ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน อ่าอันนี้หนุมานอมพระพาอันเนี้ยนะ มีหนึ่งต้นแม่หนึ่งต้นลูกอุ๊ยแล้วมีมะละหนึ่งต้นท่อนก็ นี่ นี่นะจ๊ะหนุมานอมพระพาอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีแม่และลูกแข็งแรงมากไม่ต้องกังวลหัวก็ใหญ่มากใบก็สวยมากด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอมพระพา ต่อไปร่อนทองอันนี้ร่อนทองกอใหญ่เลยสามต้นแม่หนึ่งต้นลูก นี่ นี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ร่อนทองกอใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะโอ้โห จะขายร้อยสามสิบก็ใช้ที่นะมันสามต้นแม่เลยนะจ๊ะอันนี้คือกอใหญ่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็สูงด้วย ต่อไปนี่เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดินี่ก็สามต้นแม่ ด่างยังสวยเห็นปะเห็นด่างไหมบอกแล้วเดี๋ยวมันจะสลับใบกันด่างไปด่างมานี่แหละด่างมังไม่ด่างมังแต่มันด่างจะ สามต้นแม่อ้าวอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทเจ้าจักรพรรดิ ต่อไป อันนี้ลูกลิง ลูกลิงมีซ่องต้นดูหู้ ดูหู้เห็นหู้ไหม ลูกลิงลูกไม้ลิงอ่ะ ลิงกับยักษ์ปักลั่นนี่ มีซ่องต้นนะซ่องต้นแม่หัวใหญ่มากเลยนี่ ลิง กับลูกยักษ์ปักลั่นอันนี้ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูคู่ใต้ใบเห็นไหมจ๊ะยังกัดไม่เต็มที่นะยังกัดไม่เต็มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนางกิรินีเทวีอันนี้ฟอร์มกอกอร้วนๆเน้นๆนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนางกิรินีเทวี แล้วก็ต้นนี้พระพันวซ่าพระพันวซ่าหน้าเขี้ยวเนี้ยนะไม่ใช่หน้าแดงนะจ๊ะนี่มีลูกด้วยหนึ่งต้นอันนี้ต้นใหญ่นะมีมีแม่มีลูก ก็ดูโคนซะก่อนเดี๋ยวก่อนจะดึงอีต้นเหี่ยวออกให้ไม่ใช่อะไรหรอก ใบมันเหี่ยว นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่เห็นปะจ๊ะนี่ นี่นี่นะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบไว้ตรงนี้อึ๊บเดี๋ยว ต่อไป อันนี้ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์อันนี้มีสามต้นแม่ลูกแม่และลูกและลูกและแม่นี่ มีสามต้นยังใหญ่เลยนี่หนึ่งสองสามอันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะณเมืองนนท์นี่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้าซี่เรื่องนะพอน้าใบเรื่องนะมันมันยุบไปแล้ว เขาจะเปลี่ยนใบใหม่ อันนี้ อ่าอะไรว่า อะไรนะเสเพชรพันล้าน <laughs> เพชรพันล้านหนึ่งร้อยสามสิบบาทเพชรพันล้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อไป เมืองใหม่นี่เมืองใหม่อันนี้มีหัวแน่นอนไม่ต้องกังวลนี่มีซ่องใบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเมืองใหม่อย่าหนึ่งร้อยสามสิบเลยโอ้โหมันบอลไอ้นี่อยู่บอลซ้วย อันนั้นลูกลิงอันนี้ลูกยักษ์นี่ ลูกยักษ์นี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทดูหูใต้ใบ นี่ลูกยักษ์ลูกยักษ์ชุดที่ป้าอ้อยเคยเอามาค่ายตะกร้อที่แบบโหแย่งกันนี่แหละนี่แหละที่หูใต้ใบเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบบาทลูกยักษ์ ต่อไป มิง มิงมงคลหรือมิงโอ๊ยไม่ใช่ขอโทษอันนี้เขาเขียนที่ด่าสวรรค์วะ <laughs> เออซื้อมานานแล้วจำไม่ได้ อันนี้ธิดาสวรรค์เป็นบอนกระดูกนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทธิดาสวรรค์ ไม่เห็นเข้าตัวเองมันมิ้งมงคลป้าอ้อยก็มิ้งมงคลแต่มิ้งมงคลป้าอ้อยตูดมันไม่ได้แล่มไง นี่ธิดาสวรรค์นะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ธิดาสวรรค์หนึ่งร้อยสามสิบ และ สายพระเนตรนี่ สายพระเนตรมีซองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะนี่อาจจะมีนายทองเม่นเอ้ยนาย จันนวดเคี้ยวเป็นหนึ่งต้นด้วยนี่ นี่ อันนี้คือสายพระเนตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่เดี๋ยวเขียนชื่อให้ก่อนเดี๋ยวลืม สายพระเนตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่มันจะปวดท้อง กินส้มตำจากสายพระเนตร นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบนี่มีสองต้นนะจ๊ะสายพเนตรนี่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆข้องการขยายพันธุ์บอนซี่แบบผ่าชิ้นเพื่อไม่ให้พี่ป้านาอาทั้งหลาย อ่าเกิดอาการคัน ตอนเวลาที่เราผ่าชิ้นเนาะให้ทำแบบไหนเอ๊ะทำแล้วมันจะขึ้นจริงหรือเปล่าป้าอ้อยนี่เอามาให้ดูแล้วเพราะทำทุกครั้งก็จะเอามาให้ดู สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักที่อุดหนุนและให้การสนับสนุนช่องของป้าอ้อยตลอดมาและเรื่อยๆมาเลยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า